แต่ถ้าเราจำหลักการ อย่างนี้ได้ เดี๋ยวพอเราคุยกันเป็นประโยคเดียววันนี้ฉันไปทำบุญกิริยาวัตถุเรื่องนี้มาฉันมีความสบายใจมากเลยเนี่ยเอาแค่ประโยคตรงเนี้ยเอามาตีความเกี่ยวกับเรื่องสภาวะที่เราเรียนอยู่เนี่ยมันจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ ตามจริงแล้วแล้วอยู่ๆถ้าเราเอาประโยคเหล่านั้นมาพูดโดยที่เรายังไม่เห็นหลักการอย่างนี้มันก็เหมือนพูดทั่วไปพูดโดยความเคยชินว่าเราเคยทำบุญเรื่องนี้นะฉันสบายใจมากเลยมีความสุขใจมากเลยอย่างเงี้ยมันก็แค่นี้แต่ในความสบายใจความสุขใจ มันมีเรื่องราวของสิ่งนั้นทำงานกันเยอะแยะมากมายเลยตรงนั้นแหละในสิ่งที่เราจะต้องเข้าไปเรียนรู้เขา มันเป็นสภาวะธรรมทำไมเราต้องเรียนรู้กันเยอะขนาดนี้ถ้าเราไม่รู้จักสภาวะธรรมเหล่านี้ถ้าเราคิดจะฝึกจิตฝึกใจตัวเองนะคะ มันจะยากมากถ้าเราไม่เรียนเรื่องสภาวะเหล่านี้นะเพราะว่าสภาวะเหล่านี้เขามีความต่างกันหมดเลย เมื่อมีความต่างกันเราต้องไปเรียนรู้ความต่างของเขาตามธรรมชาติเมื่อธรรมชาติเหล่านั้นปรากฏขึ้นมาบ่อยๆเข้าจะทำให้เข้าใจสิ่งนั้นได้มากขึ้น คนที่ฝึกสติโดยการเอาสิ่งเหล่านี้มาฝึกนะคะเขาจะไปเห็นความจริงในสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นแค่นามธรรมเท่านั้น เมื่อเขาเห็นเป็นแค่นามธรรมเท่านั้นเนี่ยเขาจะละความเป็นตัวเป็นตนของเขาไปได้เลย โดยที่เขาไปเห็นสภาวะไงเมื่อเห็นสภาวะจริงๆแล้วจะไม่มีใครแล้วจริงๆแล้ว เป็นลักษณะอย่างนี้จุดประสงค์ของการเรียนของพวกเรามันจะฝืดเคืองอันนี้แม่ชีเข้าใจเพราะทุกรุ่นจะเป็นอย่างนี้นะคะ
ค่ะทีนี้ขอสรุปนิดนึงก็คือว่าที่เราว่าวิตก 55 ดวงประกอบเนี่ยก็เหมือนเราถอยไปเรื่องจิตนะว่ากุศล 12 มีอะไรบ้างอเหตุกะมีอะไรบ้างก็เหมือนเราได้ทบทวนใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะเราทบทวนแล้วแต่ว่ามันลึกขึ้นไง
เราจะไปข้างหน้าเราก็ทบทวนเข้าใจ
เข้าใจใช่ไหมคะ เราเรียนครั้งแรกนี้เรารู้สึกว่ามันแค่นั้นถ้าเรามองย้อนนะ เราจะท่องจิตแต่ละดวงจำได้ไหม
ใช่
แล้วก็ท่องเป็นเวทนาโสมนัสสะสหคาตังทิฏฐิคาตาสัมปยุตตังอสังขาริกัง เราท่องกันได้แล้วทีนี้ในความหมายของโสมนัสสะสหคตังนั่นน่ะมีบอกว่า จิตเนี้ยมันเป็นโสมนัสนะ มันประกอบไปด้วยโสมนัสนะ ทิฏฐิคตะสัมปยุตตังมันมีทิฏฐิเจตสิกเข้าไปอยู่ในนี้ด้วยนะ อสังขาริกัง ชวนตัวเองนะไม่มีใครชวนจิตนี้เข้มแข็งมาก มันต้องมีคำอธิบายอีกว่า เอ๊ะการชวนตัวเองเนี่ยมันเข้มแข็งขนาดนี้เลยเหรอ ความเป็นตัวเป็นตนชวนตัวเองทำ แข็งไหมคะเข้มแข็งไหม เอาเข้าจริงๆว่าถ้าเราชวนตัวเราเองอ่ะเอาตัวเราเองอ่ะ ฉันจะทำสิ่งเนี้ยใครจะทำไม อย่างนี้ขึ้นมาเลยอ่ะแสดงว่าเข้มแข็งมากเลยนะ รู้จริงจึงมั่นใจ <laughs> เนี่ยถึงได้บอกว่า บาลีที่เราท่องมันเกี่ยวเนื่องกับสภาวธรรม ที่จะเอาเข้ามาพูดกันเป็นเรื่องราวอะนะฮะเพราะนั้นถามว่ามีทิฏฐิอย่างเดียวไหมทิฏฐิคตาสัมปยุตตัง ไม่ นอกจากทิฏฐิแล้วยังมีโลภะอีกนะคะ จำได้ไหมเมื่อมีทิฏฐิจะต้องมีโลภะเมื่อมีทิฏฐิไม่มีมานะ เมื่อมีมานะไม่มีทิฏฐิจำได้ไหมที่พูดวันนั้น แต่ถ้ามีทิฏฐิต้องมีโลภะถ้ามีมานะต้องมีโลภะอย่างเงี้ยจำได้ใช่ไหมคะ ทุกครั้งเมื่อทิฏฐิเกิดโลภะมา เมื่อมานะเกิดโลภะมาไอ้นั่นนอกจากทิฏฐิก็ต้องมีมานะอีกถูกไหมคะแล้วก็มีอย่างอื่นที่ปนปนกันมาอีกอย่างเงี้ย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นประโยคได้ก็ต้องคุยกันในแต่ละวันว่า เราไปประสบกับเรื่องอะไรมา เดี๋ยวเรียนพวกนี้เรียบร้อยแล้วนะ เราจะลองมาคุยกันว่า วันนี้ไปทำอะไรมาให้พูดประโยคมาหนึ่งประโยคแล้วเดี๋ยวแม่ชีจะพาตีประโยคนั้นออกมาเป็นสภาวะ ที่เกี่ยวกับเรื่องที่สภาวะเหล่านี้เกิดขึ้นมานะ ต้องอย่างนั้นเลยนะถ้าเราจะรู้เรื่องอย่างนี้นะ